สวัสดีค่ะ วันนี้เซลฟ้าพาชม Yamaha Finn ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ค่ะเป็นตัวท็อปล้อแม็กสตาร์ทมือนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นะคะ มาพร้อมกับตะกร้าใส่ของด้านหน้านะคะ ตัวนี้สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กนะคะ แข็งแรงทนทานเลยค่ะ แล้วก็มีที่ใส่ของด้านหน้าให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะก็ไมล์วิ่งอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย โลเท่านั้นนะคะ ไมล์วิ่งน้อยนะคะ เป็นตัวสตาร์ทมือด้วยนะคะ สตาร์ทได้ทั้งมือแล้วก็เท้าเลยนะคะ สำหรับเจ้า Yamaha Finn คันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ชุดสีนะคะก็สวยเป๊ะทั้งคันเลยนะคะ ในส่วนของใต้เบาะก็มีช่องเก็บของให้ลูกค้าด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะ ก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ มีโปรโมชั่นจัดส่งในราคาพิเศษเลยค่ะ สามารถผ่อนได้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ออกง่ายไม่ต้องใช้คนค้ำเรื่องอนุมัติรับรถได้เลยค่ะ
Used to know, reset my life after you.